พี่น้องครับ เนื่องจากว่าตอนนี้เรามีเวทีที่ สนามหลวงด้วยนะครับแล้วสัญญาณที่ไปที่ทางสนามหลวงเนี่ย ก็ยังไม่ค่อยที่จะเรียบร้อยนักเพราะว่า ก็มีปัญหาในช่วงของการเดินสายสัญญาณไปนะครับ เพราะฉะนั้นแกนนำของเราเนี่ยก็จะไปมาทั้งสองเวทีเพราะวันนี้ประชาชนมากจริงๆครับพี่น้องเกินล้านแน่นอนครับ แต่ก็ไม่วาย มีคนนับเลขไม่ถูก เมื่อกี้นี้ มีเว็บไซต์แห่งหนึ่ง ลงข่าวว่าที่สนามรัชมังคลา ตู่จตุพรบอกว่าราชดำเนินมีคน 60,000 คน และต่อไปเป็นข่าวครับพี่น้อง นายพรศิลป์ รองประธานหอการค้าไทย ระบุ ผู้นำทำผิดพลาดอย่าโทษคนอื่น เพราะถือว่าสืบทอดระบอบทักษิณจากพี่ชาย นายพรศิลป์ รองประธานหอการค้าชี้ว่า วันนี้ ถึงเวลาที่นายก ต้องตัดสินใจลาออกหรือยุบสภาเป็นอย่างน้อย เสียงไล่ออกนี่มันดังไปทั้งประเทศแล้ว มันจะทนหน้าด้านอยู่ทำไม มาเกินล้านมึงยังบอก 60,000 เอาละครับพี่น้อง เวลาในค่ำคืนนี้ก็จะมีกิจกรรมกันอย่างนี้ต่อไปนะครับจนกว่าทางแกนนำจะมาประกาศมาตรการ และในคืนนี้ ทางแกนนำได้ตัดสินใจว่า แม้ว่าวันพรุ่งนี้ ขออนุญาตใส่แว่นก่อน ทดลองดูพวกเรายังอารมณ์ดีกันอยู่ เวลาคนจะชนะมันทำอะไรดีไปทุกอย่างแล้วครับพี่น้อง จะเรียนพี่น้องว่าแม้ว่าวันพรุ่งนี้ เราจะมีการเดินอารยะ 12 เส้นทาง ซึ่งขณะนี้เส้นทางทั้ง 12 กำหนดไว้เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ ซึ่ง หลายท่านที่มา อาจจะต้องนอนพักผ่อนเอาแรง เพราะวันพรุ่งนี้การเดินอารยะบางเส้นทางอาจจะใช้เวลาบ้าง แต่เพื่อชัยชนะเราอดทนได้ใช่ไหมพี่น้องครับ แต่เนื่องจากว่า แม้ว่าบางท่านอาจจะพักผ่อน บางท่านก็พักผ่อนแล้วก็ลุกขึ้นต่อไป เราจึงตัดสินใจว่า เวทีมวลมหาประชาชนจะจัดต่อเนื่องจนถึงเวลาเดินอารยะพี่น้องครับ ในยามดึก พี่น้องอาจจะเดินหลบไปพักผ่อนตรงไหนอย่างไรไม่เป็นไร แต่บนเวทีนี้ การแสดงสี่ภาค เพิ่งได้แสดงไปภาคเดียวเองคือภาคกลาง ส่วนการแสดงภาคเหนือ ที่บอกว่าจะมีฟ้อนเล็บเปิดเพลงผิดเป็นฟ้อนเงี้ยว เดี๋ยวก็จะให้แก้ตัวกลับมาฟ้อนใหม่ แต่หลังจากนั้น เราจะมีการแสดงอีก2ชุด อาจจะอยู่ในช่วงเวลาประมาณ5 ทุ่มอีกชุดหนึ่งอาจจะอยู่ประมาณตีหนึ่ง นั่นคือมโนราจากภาคใต้และหมอลำซิ่งจากอีสานครับพี่น้อง นอกจากนั้น ยังจะมีดนตรีเพื่อที่จะขับกล่อมพวกเราให้คึกคักเข้มแข็ง แต่บนเวทีนี้ จะยังคงหลากหลายไปด้วย ผู้ทรงความรู้นักคิดนักเขียนครูบาอาจารย์นักวิชาการรวมถึงผู้ที่มีความรักชาติบ้านเมือง ผมเรียนว่าหลายคนนะครับมาข้างเวทีแล้วมีความประสงค์ที่อยากแสดงความคิดความรู้สึกผมเข้าใจแต่เนื่องจากเวทีนี้เวลาของเราอาจจะน้อยบางท่านก็อาจจะคอยไปนะครับแต่บางท่านที่จัดไว้แล้วเราจะพยายามจัดให้ทุกคนครับพี่น้องครับ ขอเชิญทางเวทีต่อได้เลยครับ
งั้นถาม